ที่นี่คือแบบว่า ถ้าเราเราจองแล้วอ่ะเราไม่ต้องเช็คอิน พอมาถึงเราก็บอกว่าเราจองห้องไหนไว้อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะพามาที่ห้องเลย คือไม่ยุ่งยากเหมือนแบบ โรงแรมทั่วไปอ่ะ นี่คือคือตรงนี้คือแบบว่าเขาเรียกอะไรอ่ะ ดาดฟ้าของของห้องที่ไออยู่ ดูดิ ดูดิ โห เห็นลำตะคองด้วย ไอ้ว่าตอนเช้านะ ประมาณห้าหกโมงอ่ะ มันจะต้อง มีทะเลหมอกที่แบบหนา นี่คือห้องเรานะ นี่คือแบบ หน้าห้องก็จะมีแบบ โต๊ะให้นั่งอย่างนี้เลย ไปเดี๋ยวเข้ามาพาไปดูข้างใน เขาก็จะเสียบกุญแจไว้อย่างนี้ เปิดพัดลมไว้ให้ด้วย หรือว่าเขาลืมปิด นี่ ก็จะมีที่นั่งนะ เข้ามา แล้วก็มีทีวีเล็กๆ แล้วก็ ห้องน้ำ เดี๋ยวดูห้องน้ำ อุ๊ย ห้องน้ำก็ได้อยู่นะ เป็นที่นอน นี่ออกไปก็จะเห็นวิวแบบนี้ แล้วก็มีโซฟาตรงนี้ เฮ้ยดีอ่ะ ดีเลย เดี๋ยวไอไปเอาของก่อนแล้วกัน ทุกคนตอนนี้เวลาประมาณ สี่โมงครึ่งฮะ ไอกำลัง จะออกไปกินข้าวที่เป็นร้านอาหารที่อยู่ใกล้ๆที่นี่ ชื่อว่าเนินปลายฟ้าอะไรสักอย่างนี่แหละ คือตอนเนี้ยสี่โมงครึ่งอากาศประมาณ ยี่สิบเอ็ดองศาได้ดูเมื่อกี้ แต่ว่าหมอกโคตรหนา ดูดิ คือแบบ คือแบบไม่เห็นอะไรเลย จากตอนแรกแบบดูสวยๆอะแบบหนาวอะเย็น หมอกแบบหนามากอะ แต่ก็แบบสวยดีนะ เกิดมาไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้เลย ไปเดี๋ยวไอ พาทุกคนไปดูร้านอาหารดีกว่า ก็จากที่ดูในรีวิวก็วิวดีนะ แต่ว่าน่าจะคงไม่เห็นวิวหรอก เพราะว่า หมอกเต็มเลย <laughs> กินข้าวกัน ไป เดี๋ยวเราจะเดินไปเขาบอกสองร้อยเมตรถึง จากที่นี่ โอเค ตอนแรกว่าจะเดินไปคงเดินไม่ไหว ทางมืดมากเลยหมอกลงเต็ม เปลี่ยนใจเอารถไปดีกว่า
ไม่รู้ว่าเขาจะเปิดไม่เปิดนะวันนี้
เอา
แต่เขาปิดสองวันแล้วเมื่อวานนี้ก็เมื่อวานก่อน
อ๋อ แล้วถ้าเกิดถ้าเกิดเขาปิดต้องมีร้านไหนอีกไหมคะ
อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน
เอา โอ้ยร้านหยุด แต่ว่าร้านนี้นี่เป็นร้านแบบขึ้นซื้อเลย
คือว่าเปิดว่ะ
อยากว่า
โอ้ยสิไปใส่ระบาดเนี่ยมันนี่มองกินบ่ล่ะ
อุตส่าห์ว่าสิมากินจากหน่อย นี่ตรงไปนี่ก็สิบ่พอในเมืองอยู่ <laughs> ได้แล้วเราก็ถึง ร้านอาหารนั่นทุกคน ชื่อร้านว่า ครัวคุณยาย ก็อยู่ห่างจากเมื่อกี้ไม่มาก เป็นร้าน อาหารแต่ว่า อาจจะไม่สวยเท่าร้านเมื่อกี้นะ แต่ก็โอเคอยู่ กินที่นี่แหละ นั่งใจไหมอ่ะ เนี่ย ใครมาก็แวะได้ นั่งใส่
มันจะนั่งข้างนอก
เออ นั่งฟังนี่ก็ได้ นี่นะร้านนี้
เอาอย่างนะอ่ะ
เนี่ยเธอใส่เขียวปลอมมันว่าเธอบอกมาเลย
เอ้าเธอเธอไปดัดฟันมาใช่ไหม
เออเขียวมันก็เป็นสันมันว่าเป็นเขียวหมาดอกแม่แบบเนี้ย ต้มยำทะเลก็แซ่บแล้วเราก็จะรีวิวปลานะฮะ เออ เราถอดดีอยู่เด่น อืม แซ่บ
อืมอืม ขึ้นมา
กรอบดี
เอาละ
น้ำจิ้มก็แซ่บเด้
มา
อืม
มาลูกมาเร็ว อืมอ่ะ
บอกเลยว่าไม่ผิดหวังที่มากินที่นี่ อืม กินข้าวอิ่มเรียบร้อยนะฮะ คือตรงร้านคุณยายจะมี ศาลยายเที่ยงอยู่ใกล้ๆด้วยนะ ย่างลัดขึ้นไปนี่ก็ได้นะ เช็คบิลมาแค่ห้าร้อยเก้าสิบบาท ซึ่งคุ้มค่ามากกับอาหาร
หนาวเหมือนไปเกาหลีเลย
อากาศแบบ เหมือนอยู่ต่างประเทศเลย ตอนนี้ห้าโมงครึ่ง แต่มืดหมดแล้ว ที่มืดนี่ไม่ใช่อะไร หมอก ดูดิ หมอกแล้วก็มีละอองฝน นิดหน่อย โอเคได้บายก่อน โอเคทุกคนไหว้เสร็จแล้ว ตอนนี้ก็กำลังจะกลับรีสอร์ท จากรีสอร์ทมาถึงตรงนี้ก็ไม่ไกลนะประมาณโลสองโลได้ ประมาณนั้น แล้วก็ทางนี้คือทางหลักคือทางดีเลย ถ้าเกิดใครมาควรมาทางนี้ เพราะว่ามันจะมีสองทาง ทางหนึ่งจะเป็นทางที่แบบขรุขระแล้วก็ชัน แล้วก็อันตรายมากๆ เห็นเขาบอกว่ามีรถลงค่อนข้างบ่อยด้วย ถ้าเกิดใครพลาดไปทางนู้นอ่ะ ไอแนะนำว่าให้เลี้ยวกลับเลย อย่าขึ้นไป อย่าดันทุลังขึ้นไปให้ให้มาทางนี้ที่เป็นถนนลาดยางปกติแบบเนี้ย ไปกลับรีสอร์ทกัน ตอนนี้คงจะไม่เห็นวิวอะไรแล้วแหละ หมอกเต็มหมดเลย เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้เลย
วอนให้ลมช่วยพัดหัวใจพี่ลอยไป
ตอนนี้แม่บ้านเอาปิ่นโตตอนเช้ามาให้นะคะ คืออาหารเช้า เป็นสลัด ไข่ดาว ไส้กรอก ข้าวต้ม
คนละชุดไง
อ๋อ
เป็นน้ำซุปแฮมไข่ดาวหมูแฮมแล้วก็สลัด
เอาน้ำซุปบ่ <laughs> นึกว่าข้าวต้ม
ขนมต้มแล้วมั้ง
ข้าวต้มบ่เอ้ยข้าวต้มข้าวต้ม
เออสงสัย ข้าวต้มไข่ดาวแฮมแล้วก็สลัดคนละชุด
มีทั้งแบบฝรั่งแล้วก็ไทย
ฝรั่งกับลาวอยู่ด้วยกัน
แกะเอาไปเลย ชิมข้าวต้มก่อน เป็นข้าวต้มไก่ อืม อร่อย เดี๋ยวพอออกจากรีสอร์ทไอก็ตั้งใจว่าจะไปที่จุดชมวิวกังหันลมเขายายเที่ยงอ่ะ น่าจะห่างจากที่นี่ประมาณสองกิโลกว่าได้มั้ง ถ้าเกิดฝนไม่ตกนะ คิดว่า แต่ว่าเดี๋ยวจะแวะกินข้าวก่อน จะไปดูร้านเมื่อวานที่ไอตั้งใจจะไปว่าเขาเปิดหรือเปล่า แต่ถ้าไม่เปิดก็ไม่เป็นไร ไปกินร้านเดิมก็ได้ ตอนนี้อยู่ที่จุดชมวิวกังหันลมแล้วทุกคน ไอกำลังมาเช่า จักรยานไปปั่น เดี๋ยวจะพาแม่ปั่นรอบ อันนี้สักรอบหนึ่งแล้วก็ถ่ายรูปให้แก ชั่วโมงละสี่สิบบาท เอา เอาคันหนึ่ง
จ้าสิ
มีตังเหรียญอยู่ ตังเหรียญเนี่ย
ไปดูทำบุญ นี่คือจุดไหว้พระนะคะ มองเห็นลำตะคองด้วย แล้วก็เป็นถนนเส้นที่ที่จาก กรุงเทพมาโคราชอะ ไปทางบ้านไอก็ไปทางนี้ บ้านไออยู่โคราช ดูดิ ดูแม่ตื่นเต้นใหญ่เลย แม่ไม่เคยมา อากาศดีลมเย็นสบาย แล้วก็ ฝนไม่ตกด้วย ถ้าเกิด
โอ้ยเราบ่เคยขี่มาไกลปานนี้
ซุ่มลาวซุ่มโอ้ย
มาดูค่ะ มาตาใส มาตาชัยภูมิโอ้
ชัยภูมิบอกโอ้ยบ้านไกลกันเลย ซุ่มลาวเอ้ย ซุ่มเอาลาวเห็นยัง
มาตาชัยภูมิมานะ
อย่าเบาลาว
บอกว่าจะบอกเล่าเขาสิรู้
สำเนียงเดียวกับกูเลย
ดวงตะวันนับคืนราตรีผ่านปี ดาวและเดือนเคลื่อนหมุนผ่าน ไป ผ่านมา
เรากำลังจะออกจากที่นี่ไปกินข้าวเลยเนาะแม่ ไปที่ร้านที่เราตั้งใจจะไปเมื่อวาน แต่ว่ามันปิด วันนี้เราผ่านมามันเปิดแล้ว มันชื่อว่าบ้านไร่ปลายเนิน ไปเดี๋ยวไปเจอกันที่นู่นเลย ถึงแล้วทุกคนบ้านไร่ปลายเนิน ที่นี่นะคะเป็นร้านอาหารด้วยแล้วก็มีคาเฟ่ด้วย เขาน่าจะปิดสามวันติดแล้วนะ วันนี้เปิดโชคดีมาก อยากกินต้องได้กินนะทุกคน ไปเข้าไปดูข้างในกัน นี่เดี๋ยวให้ดูวิว เป็นไง วิวดีไหม อากาศดี วิวดีไอชอบ แล้วเขาก็บอกว่าอาหารอร่อยด้วยนะ แต่ว่าเดี๋ยวเรามาลองดูว่า อร่อยจริงหรือเปล่า
มองดูดวงดาวฉันมองเห็นเธอสุขสกาวสอง แสง รองนับลาใจ เธอเหมือนดวงดาวส่องแสง วันดีคืนดีเธอหายลับไปจากดวงตาฉัน มองไม่เห็นดวงใจเธอนั้น เธอเหมือนดวงดาวที่คอยหนี้ห่าง
กินอิ่มแล้วนะทุกคน กำลังจะกลับแล้ว ก็คงไม่ได้ไปที่ไหนต่อแล้วแหละ น่าจะกลับเลย โอ้ย อากาศดีครับพี่น้อง ตอนอากาศแบบนี้ว่ะ โอ้ แบบโชคดีมากๆอ่ะ เมื่อวานก็อากาศดี วันนี้ก็อากาศดี โอ้ย เดี๋ยว ไปทุกคนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะ บาย
โอ้ โอ้ โอ้